สวัสดีเจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้แม่บ้านไซปรัสพาเพื่อนๆมาชมผักของคนไซปรัสนะคะผักนี้เราเรียกผักขมของคนไซปรัสเขาจะมีวิธีกินกันอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปชมกันเลยค่ะ ทุ่งตรงนี้จะอยู่ข้างบ้านของแม่บ้านไซปรัสนะคะแม่บ้านไซปรัสอยู่บ้านนอกค่ะก็คือไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ แม่บ้านไซปรัสใช้กรรไกรตัดนะคะตัดเอาเฉพาะยอดค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเขาเรียก บางคนเขาเรียกเป็นผักขมนะคะผักโขมไซปรัสนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มค่ะก็คือผักนี้เขาจะกินกับ น้ำมันมะกอกค่ะแล้วก็ใส่เกลือบีบมะนาวลงไปนะคะค่ะก็คือตัวนี้เขาจะเอาไปต้มค่ะเห็นเขียวๆอย่างนี้นะคะแคลเซียมเยอะมากเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปต้มให้ดูค่ะ เราจะใช้วิธีปอกเปลือกออกจากโคนต้นนะคะแล้วเราก็จะเด็ดเอาเฉพาะต้นกับยอดนะคะเอาไปต้มค่ะ แม่บ้านไซปรัสตัดเอาใบด้วยนะคะค่ะใบที่ยังอ่อนอยู่นะคะ ปอกเปลือกเด็ดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะเพราะว่าขี้ดินมันน่าจะเยอะนะคะเราจะต้องล้างให้ขี้ดินออกให้หมดเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วเอาใส่หม้อค่ะไม่ต้องเติมน้ำนะคะค่ะแม่บ้านไซปรัสเอาลงไปต้มค่ะ ทำไมเราถึงไม่ต้องใส่น้ำล่ะคะเพราะว่าน้ำจากที่เราล้างผักมันยังคายอยู่นะคะเดี๋ยวพอเราไปต้มน้ำตรงนั้นก็จะออกมานะคะ ต้มจนสุกค่ะ พอสุกแล้วเราก็ตักใส่จานค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยเราก็มาใส่น้ำมันมะกอกใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็บีบมะนาว แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ผักที่น่าทานค่ะ รสชาติอร่อยด้วยค่ะ แล้วมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ สุขภาพดีด้วยค่ะ
ตัดไปตัดมาค่ะปวดเอวมากเลยค่ะ โอ้ยปวดเอว แก่แล้วนะคะค่ะ
เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นผักแบบนี้ก็ลองเก็บไปทานดูนะคะ โอเคแม่บ้านไซปรัสขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ